ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลัดเลาะเที่ยวนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ อี พี ยี่สิบสาม ต่อจากคลิปที่แล้ว เรายังคงอยู่ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ สำหรับเช้านี้เราจะพาไปดูบรรยากาศของผาสุดแผ่นดินนะครับ แล้วก็จะเป็นลานโอโซนนะครับ ช่วงเช้าของวันนี้นะครับ โดยค่าธรรมเนียมขึ้นรถรางนะครับ ผู้ใหญ่ สามสิบ เด็ก ยี่สิบ บาทนะครับ เราจะนั่งรถรางไปนะครับ กิจกรรมที่นี่นะครับ ก็จะมียิงเมล็ดพันธุ์ป่านะครับ เพื่อปลูกป่านะครับ แล้วก็จะไปเดินระเบียงโอโซนนะครับ แล้วก็ไปชมทุ่งดอกกระเจียวกันนะครับ ที่นี่ก็ยังมีร้านกาแฟติดระเบียงโอโซนนะครับ แล้วก็ยังเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติต่างๆนะครับ ครับ และเดี๋ยวระหว่างทางนะครับ เราก็จะมาฟังน้องมัคคุเทศก์น้อยนะครับ บรรยายเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ
สำหรับป่าบริเวณสองข้างทางนี้นะคะ จะเป็นป่าดิบแล้ง ป่าดิบแล้งจะเป็นป่าที่ไม่ผลัดใบนะคะ จะเขียวชอุ่มตลอดทั้งปี ชั้นบนจะถูกปกคลุมไปด้วยตะแบก ไทร ยางนา และตะเคียนหินค่ะ ส่วนพืชชั้นล่างจะถูกปกคลุมไปด้วยขิงข่าและหญ้าหวายค่ะ ส่วนสัตว์จำพวกเล็กจำพวกน้อยนะคะ เช่นกระรอก กระแต กระต่ายป่า เป็นต้นค่ะ
สายป่าเป็นต้นเลย
ทางข้างหน้าจะเป็นสามแยกตัววายนะคะ ไปทางด้านซ้ายจะเป็นลานหินงาม ไปทางด้านขวาจะเป็นจุดชมวิวหน้าผาสุดแผ่นดินและทุ่งดอกกระเจียวค่ะ เราจะพานักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ไปที่จุดชมวิวหน้าผาสุดแผ่นดินและทุ่งดอกกระเจียวก่อนเลยค่ะ รถรางของเรานะคะจะจอดด้วยกันทั้งหมดสี่จุดค่ะ จุดที่หนึ่งจะจอดที่จุดชมวิวหน้าผาสุดแผ่นดิน จุดที่สองจะจอดที่ทุ่งดอกกระเจียว จุดที่สามจะจอดที่ลานหินหน่อ และจุดที่สี่จะจอดที่ลานหินงามนะคะ นักท่องเที่ยวทุกท่านสามารถขึ้นรถรางได้ทุกคันนะคะ ไม่จำเป็นต้องขึ้นคันเดิมก็ได้ค่ะทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ จะเป็นหินหน่อ ลานหินหน่อจะมีหินอยู่สามประเภทนะคะ ได้แก่หินภูพาน หินพระวิหาร และหินภูกระดึงค่ะ มีอายุราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสามสิบล้านปีค่ะ อยู่ในยุคจูราสสิก ไทรแอสซิก หรือยุคไดโนเสาร์นั่นเองค่ะทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวอนุบาล สาเหตุที่เรียกว่าดอกกระเจียวอนุบาลนะคะ เป็นเพราะว่ามีขนาดลำต้นที่เล็กและขนาด ทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวต้นที่หนึ่ง ดอกกระเจียวนะคะ พบทั่วโลกทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า สายพันธุ์ พบในประเทศไทย หกสิบเอ็ด สายพันธุ์ พบที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเรา สี่ สายพันธุ์ค่ะ ได้แก่ดอกกระเจียวดิน ดอกกระเจียวแดง ดอกกระเจียวขาว และดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองค่ะ และดอกกระเจียวที่นักท่องเที่ยวทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองค่ะ
อ๋อหยอดทีละเติม
ทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ จะเป็นลานจอดรถทุ่งดอกกระเจียวสำหรับท่านใดที่เยี่ยมชมทุ่งดอกกระเจียวเสร็จแล้ว สามารถมารอรถได้ที่บริเวณจุดนี้ได้เลยนะคะรถรางของเราจะไม่จอดรอนักท่องเที่ยวระหว่างทางนะคะ เพราะว่าเส้นทางมีความลาดชันสูงอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ค่ะ ทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวที่สอง ดอกกระเจียวนะคะจะขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อ หนึ่งหน่อจะมีหนึ่งต้น หนึ่งต้นจะมีหนึ่งดอก หนึ่งดอกจะมีอายุราวๆ สิบห้าถึงสามสิบ วันค่ะ ถ้าฤดูไหนฝนตกชุก จะทำให้อายุสั้นลง ทำให้อยู่ได้เพียง เจ็ดถึงสิบห้า วันค่ะ และจุดต่อไปที่เราจะพานักท่องเที่ยวทุกท่านไปนะคะ ก็คือจุดชมวิวหน้าผาสุดแผ่นดินค่ะ ผาสุดแผ่นดินนะคะอยู่ติดกับสามภาคของประเทศค่ะ ได้แก่ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคอีสานค่ะ ภาคเหนือนะคะจะอยู่ติดกับจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอวิเชียรบุรี ภาคกลางจะอยู่ติดกับจังหวัดลพบุรี อำเภอลำสนธิ และภาคอีสานจะอยู่ติดกับจังหวัดชัยภูมิ อำเภอเทพสถิตของเรานั่นเองค่ะ ขณะนี้รถรางของเราได้เคลื่อนที่เข้าสู่ลานจอดรถแล้วนะคะ ขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านตรวจสอบสัมภาระและทรัพย์สินที่มีค่าก่อนจะลงจากรถให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ท่านใดที่อยากสมทบทุนการศึกษาให้กับมัคคุเทศก์น้อย สามารถมาหยอดได้ที่กล่องด้านหน้าได้เลยนะคะ เดินขึ้นไปทางด้านบนอีก ห้าสิบ เมตรนะคะ ก็จะถึงจุดชมวิวหน้าผาสุดแผ่นดินแล้วค่ะ
อ๋อ เขารวมจากนี่มานี่เลย ครับและเมื่อมาถึงจุดจอดรถนะครับ เขาก็จะมีสินค้าอาหารจำหน่ายนะครับ พวกมาม่า กาแฟร้อนนะครับ สำหรับจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดตอนช่วงเช้าที่เรามาถึงจุดจอดรถนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปชมผาสุดแผ่นดินนะครับ ของบรรยากาศช่วงตอนเช้านะครับ เช้าที่เราไปถึงในวันนี้นะครับ หมอกก็จะปกคลุมนะครับ เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ ตกตลอดทั้งคืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดินไปชมผาสุดแผ่นดินนะครับ ผาสุดแผ่นดินนะครับ ของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ จะเป็นลานหินธรรมชาตินะครับ ที่มีรูปร่างสวยงามครับ แล้วก็จะเป็นทิวหมอกใสนะครับ ฟ้าสว่างนะครับ วันนี้ อุทยานแห่งชาตินะครับ ป่าหินงามตั้งอยู่บนเทือกเขาพังเหยนะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็มีภูมิประเทศนะครับ ที่เป็นเนินเขาสลับซับซ้อนนะครับ เป็นแหล่งต้นน้ำนะครับ ลำธารของลุ่มน้ำชีนะครับ แล้วก็แม่น้ำป่าสักนะครับ ก็จะมีสภาพป่าที่สมบูรณ์นะครับ ปกคลุมด้วยป่าดิบนะครับ แล้วก็ป่าเต็มหลากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดชมวิวระเบียงโอโซนทางด้านขวามือนะครับใกล้ๆกันนะครับ ก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการกาแฟสดของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือของร้านค้านะครับ ก็จะเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ อุณหภูมิวันนี้ที่ระเบียงโอโซนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณที่ สิบ องศานะครับ อันนี้คือเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ ที่อยู่ทางด้านขวามือของร้านกาแฟของป่าหินงามนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศของเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ ในวันนี้ที่หมอกปกคลุมนะครับ แต่ละคนนะครับก็จะมาเจอสภาพอากาศที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเจอหมอกฟุ้งแบบนี้นะครับ กระจาย บางคนก็ได้วิวภาพท้องฟ้าที่เคลียร์ใสนะครับ แล้วแต่นะครับว่าเราไปช่วงไหน แล้วแต่สภาพอากาศในวันนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศคร่าวๆของ เส้นทางศึกษาธรรมชาติในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ และเขาก็จะมีอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางไปยังลานหินต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลานหิน เรดาร์นะครับ ลานหินฟีฟ่านะครับ เอ่อ แต่ในคลิปนี้เราไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับไปยัง ระหว่างเส้นทางนะครับ ก็จะพบเห็นพืชพันธุ์ของ ธรรมชาติของพันไม้ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในธรรมชาติเส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้นะครับ หากใครชื่นชอบธรรมชาตินะครับ ก็ไปเดินชมธรรมชาติสวยงาม แนะนำเป็นช่วงหน้าฝนก็จะดีนะครับ ได้เห็นหมอกนะครับ หรือว่าเห็นป่าเขียวๆสดชื่นแบบนี้นะครับ ลักษณะไม้ที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นไม้เต็งรังนะครับ แล้วก็ หญ้าเขียวๆแบบนี้เลยนะครับ สดชื่นมากนะครับ แล้วก็อากาศเย็นมากนะครับ ถ้าใครอยากสัมผัสอากาศหนาวนะครับ ที่นี่ก็เป็น อีกที่หนึ่งที่แนะนำนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ นี่ก็จะเป็นเส้นทางเดินไปทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ก่อน เราจะไปผาสุดแผ่นดินนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆคร่าวๆนะครับ มาให้ได้ชมกันนะครับ ลมแรงมากนะครับ วันนั้นที่เราไปกัน เส้นทางของเขานะครับ ก็จะ ทำทางเดินอย่างดีเลยครับ เพื่อไม่ให้ไปเหยียบดอกกระเจียวของเขานะครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่เราได้เอามาฝากกันนะครับ ไม่ได้เดินไปทั้งทุ่งนะครับ ก็เก็บมาให้ได้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ส่วนมาก แต่ละจุดก็จะสวยงามแตกต่างกันไปนะครับ และก่อนเราออกจากจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็เก็บรูปภาพสวยๆนะครับ มาฝากกันให้ได้ชมนะครับ สำหรับใครที่จะไปเที่ยวยังผาสุดแผ่นดินนะครับ ก็ ไปได้ทุกช่วงเวลานะครับ แล้วแต่ว่า สะดวกเวลาไหนนะครับ แต่ ถ้าอยากได้ดูทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ก็ติดตามเพจอุทยานแห่งชาติป่าหินงามไว้นะครับ เขาจะอัปเดตไว้เรื่อยๆนะครับ หนึ่งปีเขาจะออกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางออกจากจังหวัดชัยภูมินะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดลพบุรีนะครับ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปแวะเที่ยวกันนะครับ ในทริปนี้ไม่มีคลิปขี่รถระหว่างเดินทางไปจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ขอข้าม ช็อตไปเลยแล้วกันนะครับ ไปเจอกันที่ลพบุรีแล้วกันนะครับ ครับ และตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึง จังหวัดลพบุรีนะครับ จุด ที่เรามาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาพญาเดินธงนะครับ ซึ่งเขาพญาเดินธงเนี่ยจะอยู่แถว ใกล้ๆจาก เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ด้านบนนะครับ เขาพญาเดินธงก็จะมีสำนักสงฆ์ตั้งอยู่นะครับ จุดนั้นสามารถกางเต็นท์ได้นะครับ แต่ต้องไปขออนุญาตที่สำนักสงฆ์นะครับ แล้วก็ ด้านบนจะมีร้านค้าชาวบ้านนะครับ ในวันที่เราไปเนี่ยเป็นวันธรรมดานะครับ มีอยู่หนึ่งร้านที่ยังเปิดอยู่นะครับ ป้าเขาก็จะปิดประมาณหกโมงนะครับ หกโมงเย็น ทางขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลาดยางตลอดเส้นทางนะครับ ระยะทางขึ้นเนี่ยประมาณ สี่กิโล ไม่มีไฟนะครับ เส้นทางขึ้นไป ที่ไปอ่านในรีวิวมานะครับ ก็เส้นทางนี้เขา เรียกกันว่าถนนลอยฟ้านะครับ แต่ผมยังหาไม่เจอนะครับ <laughs> ว่าถนนลอยฟ้าอยู่ตรงไหนนะครับ หรืออาจจะไม่ได้ค้นหาอย่างละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชม ด้านบนนะครับว่า ทำไมเขาถึงมาเที่ยวที่นี่ในยามเช้า และยามเย็นนะครับ บรรยากาศด้านบนจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ จุดชมวิวเขาพญาเดินธงนะครับ เส้นทางขึ้นก็ ดีนะครับ ลาดยางดีตลอดเส้นทางนะครับ จะมี ช่วงสั้นๆนะครับที่ เป็นคอนกรีตนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับ ระหว่างเส้นทางที่เราเดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมิ มาถึงจังหวัดลพบุรีเนี่ย เราไม่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะอยู่กันที่เขาพญาเดินธง นั้นจนมืดนะครับ แล้วก็ในคลิปถัดไปแล้วก็จะพาเที่ยวจังหวัดลพบุรี และแวกใกล้ๆที่เราอยู่นะครับว่า มีจุดไหนน่าสนใจบ้างนะครับ น่าไปเที่ยวบ้างนะครับ พรุ่งนี้ก็จะพาเที่ยวกันแบบช่ำๆนะครับ ก่อนจะกลับเดินทางกลับจังหวัดประจวบกันแล้วกันนะครับ สำหรับรถที่จะขึ้นยังที่นี่ได้นะครับ ก็ขึ้นได้ทุกประเภทนะครับ ทางขึ้นไม่ชันนะครับ รถเราเป็น พี ซี เอ็กซ์ Auto หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ขึ้นได้สบายๆนะครับ ใส่ปี๊บหลังนะครับ แต่ว่าเราโหลด สัมภาระลงหมดแล้วนะครับ ครับ และเมื่อเราขี่รถมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ สังเกตเห็นรูปปั้นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณสองตนนะครับ ก็จะอยู่ทางซ้ายและขวา นั่นแปลว่าคุณได้เข้าเขตของสำนักสงฆ์แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ ว่าจุดกางเต็นท์ที่เขากางกันเนี่ยจะอยู่ตรงไหนนะครับ จุดกางเต็นท์จุดจอดรถก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับ นี่นะครับ สังเกตเต็นท์หลังสีเขียวตรงนี้นะครับ สามารถกางได้ตลอดนะครับ จุดทิ้งขยะอยู่ด้านซ้ายมือถังสีน้ำเงินนี้นะครับ แล้วก็ร้านค้าก็อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ ก็ อยู่ด้านซ้ายมือเช่นกันนะครับ ถ้าใครปวดหนักนะครับ ก็สามารถเข้าไปยัง เขตของสำนักสงฆ์ได้นะครับ วันนี้คนค่อนข้างมีบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าสอบถามป้านะครับ คน มากางเต็นท์กันตั้งแต่ วันศุกร์เสาร์นะครับ คนจะเยอะนะครับ แต่วันอาทิตย์นะครับ คนน้อยนะครับ ถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวพญาเดินธง เดี๋ยวไปชมวิวดาวบนดินนะครับ อ้าว ตรงนี้มีอีกเต็นท์หนึ่งอะ เห็นปะ นั่นนะ
พระอาทิตย์ตกไปแล้ว
ตกไปแล้ว สมบัติโคตรเยอะ เนี่ยก้าวดีเนอะ โอ้ยนะเขื่อนป่าสัก อืม ตรงโน้นนั่นคือเขื่อนนะครับ นี่นะครับที่กล้องซูมไปนะครับ ตรงนู้นนะครับ ฮะ แป๊บหนึ่ง อันโน้นคือถนนที่เราขึ้นมานะครับด้านล่างนู้น กล้องซูมได้แค่นี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนู้นน่าสวยนะครับเพราะว่า ไม่มีวัชพืชปกคลุมแล้วก็เป็นหินสูงนะครับสามารถชมวิวได้ชัดเจนนะครับ จุดแหลมๆตรงนั้นนะครับก็มีจุดข้างบนนู้นอีกจุดหนึ่งนะครับ ครับแล้วก็คลิปนี้นะครับเราก็เก็บภาพวิวบรรยากาศของ จุดชมวิวเขาพญาเดินธงช่วงเย็นนะครับช่วงพระอาทิตย์จะตกนะครับ แล้วก็มาเก็บ ดาวบนดินให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็น
นี่นะครับมีน้องนั่งเป็นตัว
น้องหมานะครับที่นั่งเป็นเพื่อนเราตั้งแต่เย็นยันมืดนะครับจนเราลงไปนะครับ
มองนั่งเป็นคนสองตัว
อืม โอ้
ที่นี่ก็เอาอะไรขึ้นมาทานได้นะครับแต่ว่าต้องเก็บลงไปด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับ ก็มาดูวิวบรรยากาศนะครับเก็บมาให้รับชมนะครับว่า จะมีความสวยแค่ไหนนะครับ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอปิดคลิปกันที่นี่นะครับจุดชมวิวเขาพญาเดินธง สำหรับคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวตรงไหนของจังหวัดลพบุรีนะครับก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับช่องลัดเลาะเที่ยวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์สอบถามกันเรื่องต่างๆได้ทุกเรื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปนะครับ ด้วยภาพบรรยากาศเขาพญาเดินธงแห่งนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ